ดอกเห็ดดู อู้ทำไมใหญ่ขนาดนี้ล่ะดู
ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้ว <laughs> 10 องศาจ้าวันนี้ 10 องศา ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแบบสุดๆเลยนะทุกคน ตอนนี้แดดออก เมื่อวานฝนตกนะคะ มันก็แบบ คือช่วงนี้คือจะสลับกันไปเนาะ บางวันก็แบบ 3 องศา บางวันก็ 14 องศาไงทุกคน คือใส่เสื้อผ้าไม่ถูก แต่ว่าตอนนี้ 10 องศา คืออากาศแบบกำลังดีเลยนะ เพราะว่าแดดมันออกนะคะ ตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นบีอยู่ในป่านะคะ อันนี้จะป่าทางไปบ้านพักร้อนทุกคนที่บีเคยมาแล้วแหละ ก็วันนี้บีจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดดำนะคะ เก็บเห็ดดำ เป็นไงล่ะ ได้ดูคลิปนั้นอะดูคลิปที่เก็บเห็ดดำสีเทาอะตลกมากคือแบบ คือตอนแรกบีคิดว่ามันแห้งทุกคน แต่คือบางส่วนมันก็อาจจะแห้ง แต่คือตอนที่บีดึงแล้วก็ความจับอะเราได้จับใช่ไหมเราก็รู้ว่าเอ้ยมันไม่แห้งอะไรเงี้ยทุกคน แต่มันเป็นสีเทา เมื่อก่อนเนี้ยมันเคยมีแต่ว่าคลิปนั้นน่ะคือแบบเกือบทั้งคลิปเลยเนาะคืองงมากแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เราอยู่ที่ป่านี้นะคะ อันนี้คือเห็ดดำจริง ๆ ทุกคนลุยเลยจ้าเยอะ ทุกคนแต่ว่าใด ๆ คืออะไรสีขาวนู่น ดูค่ะ สีขาวอ่ะ น่าจะเป็นเห็ดไอเนี่ยเห็ดหนังแกะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะเยอะมากเลยอ่ะ ทุกคนข้างหน้าเลยค่ะดู เห็ดดำนะคะ ดู มันเกือบไปแล้วอะบีไม่ได้ตัดขานะทุกคนเพราะว่าอากาศหนาวนะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บไปเลยแล้วค่อยไปตัดที่บ้านโอ้โหดูอันนี้ทิ้งตัวไปแล้วอะโอ้โหดอกใหญ่มาก ดูเบ้อเร่อเลยอะค่ะเกือบไป โอ้โห มันแตกหมดแล้วดูเห็ด ดูเห็ดแต่ละดอก โอ้โห อันนี้ต้องไปซ่อม หรือว่าเราจะนี่ไปเลย โอ้โห ตรงนี้ไม่มีคนมาเก็บเลยอะดู อันนี้คือขึ้นตามมอสก็จะแบบสวยแบบเนี้ยเนาะ ขึ้นตามมอสก็จะชอบเก็บมากๆเลยนะคะโอ้ยมันจะเปื่อยไปแล้วทุกคนสงสารเห็ดไม่มีคนมาเก็บ หลายคนถามว่าเดี๋ยววันนี้บีจะมาตอบคำถามด้วยนะ หลายคนถามว่าคนฟินเขาไม่เก็บเหรอคะ ก็เก็บนะคะ แต่ว่าอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ คือเวลาเราลงไปพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งโอ้โห ทุกคนดูอันนี้โอ้โหนี่แหละเขาถึงเรียกว่าเห็ดดำงามมากดู เห็ดดำจริง ๆ ขามันจะเปื่อยแล้วเนี่ยอันเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวบีไปซ่อมเอา งาม ไปจะบอกว่าคนฟินก็เก็บค่ะ แต่คือเข้าไปป่าทีอย่างเงี้ย มันก็เยอะไงทุกคน แล้วยิ่งเห็ดอันเนี้ยนะ ถ้าเราเจออย่างเงี้ย มันก็จะเจอเป็นกลุ่มเนาะ เออ มันไม่ค่อยจะออกเป็นแบบว่าดอกสองดอก แต่ว่าตรงเนี้ย <laughs> ทำไมมันออกเป็นแบบ เออ ทีละดอกทีละดอกดู ดูทุกคน แล้วมันก็สวยใช่อย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็มองง่ายไง เนี่ย อย่างเงี้ย แต่ว่าตรงนี้เออ ทีละดอกจริง ตรงเนี้ยเมื่อก่อนนะบีเก็บเป็นแบบ มันจะเป็นแพเลยอะทุกคน เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นแพเลย งามนู่น นั่นแหละ ก็คือเขาก็เก็บแต่เห็ดมันเยอะไงทุกคน เออ แล้วก็ใช่ว่าเขาจะกินเห็ดทุกวันใช่ไหมล่ะ บางคนก็เอาไปอบเหมือนกับคนไทยเราเนี่ยแหละ คนฟินน่ะเขาก็ไปอบแห้งเหมือนกัน เขาก็ไม่กินทุกวันค่ะ เออ นี่ ป่ามันเยอะทุกคนที่ฟินแลนด์นะป่าเยอะมากๆเลย ใกล้ถนนมันก็จะเสียงดังหน่อยนะทุกคน ดูตรงนี้สิ อุ้ยเดี๋ยว นี่นี่ มีแต่ดอกใหญ่อย่างนั้นเลยอะดู โอ้โหเบ้อเร่อเลย อันนี้ได้ไหม เอาเลือกเอานี่งั้นนะ เนี่ย โอ้โห ถ้ามาเจอตอนนี้ก็จะใหญ่แบบนี้แหละโอ้ยยังกะช่อดอกไม้ ยังกะช่อดอกไม้ เห็ดดำ อันนี้ซุปปิโลวาเวโร ก็จะ3ดาวนะคะ ที่ฟินแลนด์นะ เขาจะให้แบบ rate แบบ1ดาว2ดาว3ดาวนี้3ดาวก็คืออร่อยสุดนะคะ ตัวนี้ก็จะนำไปทำอาหารได้เลย ไม่ต้องต้มนะ ใครจะลวกแล้วก็เอาเข้าช่องแข็งก็ได้ หรือว่าจะเข้าแบบสดๆอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ นี่ ดูดอกนี้ ใหญ่เกินเนี่ย ดู โอ้โห <laughs> เห็ดป่านี้แต่ละดอกดูโค่นไปแล้วจ้ะ โอ้ใหญ่มาก ดีนะเบียร์ตะกร้ามา2ใบ เหมือนรู้เลยว่า มันจะแบบเยอะ นี่แต่ดอกโตๆงั้นเลย โอ้ไป ได้ไหมล่ะ มันจะเปื่อยอะสิ นี่ดู เลือกเอานี่ เดี๋ยว โอ้โหดอกเห็ด ไป ได้ ไอเราก็นึกว่าแบบจะขึ้นลงขึ้นลาอะไรเงี้ย ไม่นะ ยังไม่ขึ้นค่ะ ยังไม่ขึ้น แต่ถ้าไม่มีคนมาเก็บตรงนี้ก็คือคงจะเปื่อยไปเลยทุกคน ดูดอกเห็ดใหญ่มากเลย สวย ดู จะดอกใหญ่ๆ สวยเนาะ งามมาก เอามือเริ่มแข็งละ โอ้ เก็บยังไม่ถึงกี่นาทีเองเนี่ย โอ้ ไป โอ้โห ดู โอ้โห ขาเห็ด เนี่ย บางคนก็จะเอามีดแบบตัดไปเลยก็ได้นะคะ ทำไมบีถึงไม่เอาตัดใช่ไหม หนึ่งชอบดึง สองก็คือว่าเวลาเราตัดเนี้ย เราต้องแบบตั้งกล้องเลยทุกคน ซึ่งมันลำบากในการถ่ายทำบอกตามตรงนะคะ เพราะว่าพื้นที่อ่ะมันไม่เท่ากันไงทุกคน พื้นไอ้เนี่ย เนี่ยพื้นตรงเนี้ย พื้นตรงที่เราเก็บเห็ดเนี่ย เออ กว่าจะตั้งกล้องได้ใช้เวลานะคะ บีก็สะดวกแบบนี้นะ สะดวกแบบไหนก็เก็บแบบนั้น ไป อุ้ย เกือบเหยียบ เกือบเหยียบเนี่ย มันก็จะมองไม่เห็น โอ้โห ดูข้างหน้า เห็ดใช่ไหมเนี่ย โอ้ย มองไปอย่างงี้ก็ไอ้นี่ตามเหมือนกันเนี่ย โอ้โห โอ้โห เห็ดดำ โอ้โห <laughs> ทุกคนดู เนี่ย ใช่หมดเลย เนี่ย ดำๆ เนี่ย เอาเลือกเอานี่ โอ้ ใช่หมดเลย โอ้โห ทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะ ใหญ่มาก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ อุ้ย มือเย็นมากเลยตอนนี้ ไอ้ที่เปื่อยก็เริ่มเปื่อยไปแล้วนะทุกคน บีไม่ได้มาเก็บตรงนี้ คือขับรถผ่านตลอดเลย กะจะแวะ ก็ไม่ได้แวะสักทีเนาะ มันก็มีป่าให้ไปตลอด ดู งาม ไปฝั่งซ้าย ไปหรือยังไม่รู้เนี่ย ไปแล้วมั้ง เนี่ย โอ้ ดูข้างหน้าเนี่ย ดูค่ะ ยังกะดอกไม้ ยังกะช่อดอกไม้ด้วย ล้วงลึกๆ แล้วก็ดึง โอ้โห ขายาว เกิดที่มอสอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บฟินๆ หน่อย ขาน้องจะยาว โอ้โห นี่ โอ้โห เอาฝั่งนี้ดีกว่า เลือกเอาเลยนี่ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เหมือนมีรอยตัวมุดนะเนี่ย เนี่ยเหมือนรอยตัวมุดอะ ตรงเกือกมันอะแบบเกือกม้า ล่าสุดมือจะแข็งแล้ว โอ้โหดู งามมากเลย บีก็นึกว่ามันขึ้นลา นี่เก็บแค่ตรงนี้เนี่ยจอดรถแล้วก็ลงมาเลยทุกคน คือบียังไม่ได้เดินไปที่ไอ้ตรงที่มันเยอะๆเลย ดู มันโอไหมล่ะ อุ้ยไม่ได้ โอ้เสียงฟ้าเหรอเนี่ย ก็เลยจะเต็มตะกร้าตรงนี้เนาะ ก็จะพาเดินไปดูตรงนู้นซะหน่อย เดี๋ยวจะต้องเดินไปเปลี่ยนตะกร้าที่รถ โอ้โหดูข้างหน้า งาม งามงามงาม นี่ก็ดอกใหญ่ โอ้โหงามมากทุกคน โอ้ ขาเห็ด มือวี งาม โอ้โหข้างหน้านุ่นหนักไปเรื่อยเลยโอ้ เยอะ โอ้โหดูดอกนี้นะ <laughs> ดอกนี้ชนะเลิศทุกคนดู โอ้โหดอกเห็ด <laughs> เห็ดดำนะเนี่ยดู เห็ดดำโอ้โหงามมาก ดู โอ้ยดอกใหญ่เนอะมันก็เลยเต็มเร็ว โอ้ย โอ้ดูข้างหน้าเดี๋ยว นี่ ทุกคนดูไม่ได้อันนี้คือถนนในป่านะนั่นน่ะรถเบียร์เห็นไหม แล้วบีก็ลงมาเนี่ย ใกล้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอะ แล้วตรงที่เก็บเนี่ยก็โล่งใช่ โอ้งาม โอ้โห งามมาก เดินหน้าไปเรื่อย ไอ้ตรงนู้นไม่เก็บเลยเห็นไหม นั่นน่ะเต็มเลย นี่เดี๋ยวพาไปดูกลุ่มข้างหน้าเอาเดี๋ยวอันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม โอ้ยนี่ขาเล็กไม่เอาไป เนี่ยดูอันนี้สิ รุ่นขาเล็กหรือเปล่าถ้าขาเล็กเราก็จะผ่านไปเลย โอ้ยรุ่นขาเล็กทุกคน โอ้ยดู ขาเห็ด โอ้ มือเย็นๆไปโดนกิ่งบลูเบอร์รี่โหเนี่ยอันนี้คือกิ่งบลูเบอร์รี่ ไอ ใบมันร่วงไปหมดแล้วค่ะ อุ้ยไอดอกเล็กๆก็กำลังขึ้นนะ เนี่ยโอไหม ได้ เนี่ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันเยอะๆทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย โอ้นี่ไง แต่มันไม่มีแล้วอ่ะอ๋อนู่น นู่นนู่นเห็นไหมดำๆอ่ะ เดี๋ยวไปกันแต่ว่าเอาขวาก่อน เนี่ยเดี๋ยวบีจะเอานี้ก่อนอ๋อนี่ไม่ใช่โอ้โหไอเราก็นึกว่าใช่ อากาศเย็นความเย็นเข้าตาทุกคน <laughs> มันก็จะแบบแสบๆตานิดนึงนะ นี่ โอ้โหนี่ไง โอ้ ดูค่ะ เบลเลอร์เลย มันจะโค่นไปเลยเนาะ ดูค่ะ งามเนาะ เฮ้ย น้ำมูกมาละหนึ่ง อู้ทุกคนดูงามมากจริงๆ นี่ถ้าไม่หนาว โอ้โห ข้างหน้า ถ้าไม่หนาวนี่คือแบบจะเก็บฟินมากเลย วันนี้ขาสั้นจังเลยเนี่ย โอ้ ขาสั้นปะ เนี่ยดู โอ้โห ดูนี่ โอ้โห ดู อย่างงาม <laughs> งามมาก อันนี้มันจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งกับไอ้ที่บีบอกเมื่อกี้ อันนี้เป็นพันธุ์แบบดำอะดำแบบสวยอะดู เป็นช่อเลย อย่างงาม นี่ข้างหน้าเนี่ยใช่หมดเลย อันนี้พันธุ์เดียวกันหมดเลยเนี่ย โอ้โห งาม ได้ไหมล่ะเนี่ย ต้องไปดู ไม่เอาหรอก โอ้โห เอาใหม่ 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 อุ้ย เอาใหม่ เอาใหม่อ่ะ เริ่ม โอ้ โห ดู อย่างงาม โอ้โห โอ้โห เนื่องด้วยว่ามันเย็นน่ะเนาะ มันก็เลยกรอบ เห็ดกรอบไปเลยจ้ะ ตู้เย็นธรรมชาติ โอ้ ขา ไอ้บางส่วนน่ะ ก็จะเป็นไอ้ทากมันกิน ไป โอ้โห สวยมาก ทากกิน ดู อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นที่ไอ้ขาเล็กดอกกลมเนี่ยค่ะ เห็นไหม แต่ว่าขาเขาจะแน่นรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยเห็นไหม ถ้าเปรียบเทียบกันนะ เดี๋ยวบีจะให้ดู เนี่ย ขาเขาจะแน่น ถึงเล็กก็แน่น แล้วก็ดูสีที่ดอกได้ นะคะดู เนี่ยจะต่างกัน นะ ขา โอ้โห ตรงนี้เยอะเลย ได้ไหมเนี่ย ได้ ขาเล็กดอกกลม เนี่ย จับเนี่ยแน่นเนี่ย ดึงขึ้นมาได้เลย คือไม่ต้องกลัวหัก ไม่ต้องกลัวอะไรเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย โอ้ย ข้างหน้า โอ้โห ซ้ายมือนี่ไง เกือบมองไม่เห็นนะ ตะกร้าหล่นละจ้ะ โอ้โห แต่ดูข้างหน้า ดู สวยด้วย ทุกคน ก่อนหน้านู้นน่ะ บีเคยเก็บตรงนั้นน่ะ มันเยอะ เราจะเดินไปดีไหม ไม่ใช่เลยนะ เดี๋ยวมันเจอแล้วมันจะอดเก็บไม่ไหวไง แล้วตะกร้ามันก็หล่นนะตอนเนี้ย เนี่ย โอ้โห อะไรล่ะข้างหน้า บีว่าจะไปเปลี่ยนตะกร้าดีไหม บางทีนะ ตอนแรกกะจะเดินไปเปลี่ยนตะกร้าทุกคน แล้วขี้เกียจกลับมาละ <laughs> ก็ <laughs> ขับรถกลับบ้านเลยจ้ะ โอ้โห ดอกเห็ดดู อู้ ทำไมใหญ่ขนาดนี้ล่ะดู ใหญ่แบบ เว้ย นี่ขึ้นรานี่ ว่าไม่เอาหรอกอันเนี้ย ไป ถ้าเลือกๆ มันก็น่าจะได้แหละ คือไม่เอา ถ้างั้นเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวนี้จะวางไว้ใกล้ๆ กับตะกร้าก่อน สอง ผ่านไปได้ยังไง ไป เดี๋ยวพาเดินไปดู